แม่มากินได้ไหม
ดูปลาหมึกก็ชิ้นแน่นๆเลยอืมดูกุ้ง
แม่นี่ของเฮม่าใช่ไหม
นี่
สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวในสโลวาเกียอีกแล้วนะคะ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานิวก็ได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมครอบครัวนิวที่เมืองไทยนะคะ ช่วงเวลาแห่งความสุขมันผ่านไปเร็วเหลือเกินค่ะทุกคน วันนี้นิวก็เลยจะมาเล่าว่ากลับเมืองไทยไปทานอะไรหรือไปทำอะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยนิวก็ตั้งใจเลยว่านิวจะกลับไปอยู่กับแม่ให้เต็มที่เลยนะคะ เวลากลับไทยเนี่ยสิ่งที่นิวชอบมากๆก็คือการได้ตื่นเช้าใส่บาตรนะคะ นิวก็จะเป็นคนเตรียมอาหารให้ยายมาใส่บาตร
เอามาเลยมาเข้ามาเข้ามา นะโมสามจบ มาเปิดไฟแสงสว่างรับโชคลาภ ยะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังวิชาปจายโน จตาโลธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง อาลังปีใหม่นี้ขอครอบครัวมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมคำปรารถนาทุกคนเธอเจริญพรสุขภาพแข็งแรงกัน
ทุกครั้งที่นิวกลับมานิวก็จะพยายามบอกนะว่าให้พายายมา คือยายนิวอยู่ลำปาง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะยายเป็นคนที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ทุกคน ฉะนั้นเออลูกหลานยายทุกคนเนี่ยก็จะอยู่ในจังหวัดปทุมกับจังหวัดนนท์ มันก็จะดีกว่าถ้าจะพายายมาที่นี่ เพราะยายเขาก็จะได้เจอลูกหลานของเขา และนิวก็ดีใจที่นิวได้เป็นคนเตรียมอาหารเช้าให้เขาได้ใส่บาตร ทุกครั้งที่นิวกลับไปเนี่ยนิวก็จะจัดเตรียมพอพระพระมานิวก็จะเรียกยายยายเร็วพระมาแล้วอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็เอาเก้าอี้ไปให้เขานั่งหน่อยเพราะว่าเขานั่งพื้นไม่ได้ แน่นอนว่ากลับเมืองไทยเนี่ยนิวก็คิดถึงการเดินตลาดนะคะ คือแม่นิวเนี่ยก็ขายของอยู่ที่ตลาดอะเวคค่ะทุกคน วันนี้นิวก็เลยจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวตลาดแถวๆบ้านนิวในตัวเมืองปทุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดตอนเช้าในจังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็ตลาดตอนเย็นที่ตลาดอะเวคนั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วแม่นิวเนี่ยเขาก็ขายของมาเรื่อยๆนะคะทุกคน แต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาหยุดไป ตอนแรกเนี่ยแม่นิวเขาขายน้ำอยู่ในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยนักเรียนน้อย นิวก็เลยบอกแม่ว่าเอองั้นก็หยุดก่อน เพราะว่าการขายน้ำในโรงเรียนเนี่ยต้องมีการประมูลกันนะคะ ซึ่งเงินที่เราจะใส่ไปประมูลเนี่ยมันก็ไม่คุ้ม เอองั้นก็หยุดก่อน ซึ่งเวลาแม่หยุดเนี่ย <laughs> คือเวลาแม่หยุดอยู่บ้านเฉยๆอะเขาก็จะมีจินตนาการสูงไงทุกคน เขาก็จะแบบเหมือนนึกตัวเลขได้เยอะ มันก็เลยทำให้เขามีค่าใช้จ่ายมากขึ้น แต่ว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาก็จะแฮปปี้ แล้วเขาก็จะไม่มีเวลาไปนึกถึงตัวเลขต่างๆเหล่านั้น <laughs> นะคะ ทีนี้พอเริ่มหมดโควิดเนี่ยเราก็เลยคิดกันว่าอ่ะงั้นแม่จะทำอะไรดีนะคะ ก็เลยไปหาพื้นที่เช่าที่ตลาดอะเวคค่ะทุกคน แล้วก็จริงๆตลาดอะเวคอยู่ใกล้บ้านนิวมากๆมากๆมากๆเลยอะแต่ว่า นิวกับที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยได้ไปกัน นิวรู้สึกว่านิวเคยไปแค่ครั้งเดียวเองนะ คราวนี้ก็ได้มีโอกาสไปบ่อยขึ้นเพราะว่าแม่ทำ อ่ะงั้นก็มาเข้าเรื่องแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่นิวเด็กแล้วอะเวลาแม่เขาขายของจะเป็นนิวที่ตื่นแต่เช้า คือพี่สาวนิวเนี่ยเขาก็ช่วยแม่แต่ว่าเขาจะถนัดช่วยตอนเย็นนะคะ แต่ว่าช่วงที่นิวไม่อยู่เนี่ยเขาก็ช่วยตอนเช้าเหมือนกัน เราอ่ะก็ชอบที่จะไปเดินตลาดกันตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าเพียงแต่นิวอ่ะจะเป็นคนตื่นเช้า ฉะนั้นช่วงเช้าเนี่ยนิวก็จะเป็นคนที่พาแม่ไปตลาด ตั้งแต่เด็กๆแล้วทุกคนจะตามแม่ไปตลาด แล้วพอเริ่มขับรถได้อย่างเงี้ยนิวก็จะเป็นคนตื่นเช้าขับรถพาแม่ไปตลาด
วันนี้นิวก็อยู่ที่ตลาดนะคะ แถวแถวจังหวัดปทุมธานีนะ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วนะ ก็ จริงๆตื่นตีห้าแล้วก็พาแม่มาที่ตลาดนะทุกคน
ตลาดที่นิวจะแนะนำเนี่ยก็เป็นตลาดแถวบ้านนั่นแหละ ก็เป็นตลาดปทุม ซึ่งสมัยก่อนตลาดมันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ ตลาดปทุมก็จะเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็บูมมากๆ หมายถึงว่าเวลาใครจะซื้ออะไรนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่อำเภอไหนเขาก็ต้องมาซื้อที่จังหวัดปทุมธานี
ตอนนี้เราก็เสร็จจากอีกตลาดหนึ่งนะคะกำลังจะไปอีกตลาดหนึ่งนะ มาที่ตลาดประจำเมืองปทุมเลยนะทุกคนไปเราไปตลาดกันดีกว่า
แต่เนื่องจากตอนนี้ตลาดเยอะมากๆ ตลาดปทุมเลยเงียบเหงาไปสักนิดนึง แต่ว่าของอร่อยๆเนี่ยก็ยังมีเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหน้าต่างๆ เช่นหน้าสังขยาหน้าปลาหน้ากุ้งเนี่ยก็จะเป็น อะไรที่นิวชอบมากๆนะห่อเล็กๆนะคะห่อใบตองห่อละห้าบาทเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินหลายๆหน้าเหมือนนิวคือบางทีนิวอยากจะกินหลายๆหน้าแต่นิวไม่อยากจะซื้อห่อนึงแล้วมันเยอะเป็นร้านที่นิวกินตั้งแต่เด็กคนที่ทำเนี่ยก็เป็นรุ่นที่สองแล้วข้าวเหนียวของเขาเนี่ยก็จะแบบหอมกะทินะคะแล้วก็เรียงเม็ดสวยงามส่วนสังขยาเนี่ยปกติแล้วอ่ะมันจะหากินยากนะสมัยนี้ที่เป็นสังขยาหอมๆน้ำตาลโตนดเนาะแล้วก็หอมกะทินุ่มๆนิดนึงหน้าปลาของเขาเนี่ยกรอบๆหน่อยนะหน้ากุ้งก็แบบว่าเข้มข้นมากๆอันเนี้ยเป็นข้าวเหนียวหน้าต่างๆที่อยู่ในใจนิวตลอดมาแล้วเขาก็จะขายไม่เกินแปดโมงเช้าก็เลิกแล้วค่ะทุกคนนะถ้าใครอยากจะทานเนี่ยก็ต้องมาแต่เช้าหน่อยร้านนะคะจะอยู่ตรงเข้าทางสถานีตำรวจอะค่ะตรงไปนะคะอยู่ตรงกลางๆตลาดนะเขาก็จะอยู่ตรงขวามือนะ จะมีขนมครกด้วย
ข้าวโพดกับต้นหอม
อ๋อ เอาอย่างละกล่องค่ะ
ขนมครกเนี่ยก็จะเป็นขนมครกแนวแบบโบราณโบราณนะคะไม่ได้เป็นขนมครกแบบกรอบจะกล่องละสิบบาทซึ่งนิวชอบอะไรที่มันแบบกระจุกกระจิกอย่างนี้เพราะว่านิวเป็นคนชอบกินหลายๆอย่างฉะนั้นถ้านิวซื้อแบบกล่องเดียวสามสิบบาทอย่างเงี้ยแล้วมันเยอะอ่ะนิวก็กินไม่หมดแต่ว่านิวชอบแบบเนี้ยที่กล่องนึงมีไม่กี่คู่นะแล้วก็สิบบาทเราก็สามารถไปกินอย่างอื่นได้อีกนิวก็จะซื้อกินอย่างเงี้ยทุกวันเลยทุกคน
เอาหวานไหมจ๊ะ
แล้วก็จะมีน้ำเต้าหู้นะน้ำเต้าหู้นมสดแล้วก็นิวก็ชอบใส่เต้าหวยนะเข้มข้นมาก นะก็จะเป็นอะไรที่เหมือนย้อนไปในวัยเด็กนะได้ไปเดินในตลาดปทุมจริงๆอ่ะนิวอยากจะทำรีวิวตลาดเช้าปทุมแล้วก็ตลาดเย็นด้วยแต่ทีเนี้ยนิวต้องรีบพาแม่กลับบ้านไงแล้วก็ไปเตรียมทำอาหารเพื่อที่จะขายตอนเย็นนิวก็เลยไม่ได้ทำรีวิวแต่ว่าเดี๋ยวถ้ากลับไปคราวหน้านิวจะทำนะเพราะนิวอยากทำมากๆคือประเด็นคือนิวอยากกินนั่นแหละคิดถึงอาหารในสมัยเด็กของเรานะคะ ที่บ้านนิวมีหมาค่ะ ชื่อรวยๆ <laughs> ซึ่งรวยๆเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าถ้านิวกลับมาเขาจะได้ออกไปวิ่ง นิวก็จะพาเขาวิ่งตอนเช้าทุกวันเขาก็จะรอนิว
ไม่เอา
อืมก็คิดถึงรวยๆเหมือนกัน แต่ก็คิดถึงรอชก้ามากเช่นกัน <laughs> หลับอยู่ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนิวต้องขอโทษ <laughs> ถ้าแม่ดูคลิปนี้เนี่ยตอนแรกนิวนึกว่านิวถ่ายร้านแม่แล้วไง เพราะว่านิวอะลืมไปว่าอันนั้นน่ะมันคือการไลฟ์สด มันไม่ได้เป็นการถ่ายวิดีโอ นิวก็อุตส่าห์ถ่ายแม่คลุกนะ ฉะนั้นพอนิวมาเช็คเนี่ยมันไม่มีภาพนั้น <laughs> คือถ้าแม่ดูอยู่ก็กราบขออภัยจริงๆ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปแก้ตัวใหม่นะ แต่ว่าน้ำพริกแม่อร่อยแน่นอน เป็นข้าวคลุกน้ำพริกนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อน้ำพริกเป็นชุดต่างหากก็ได้อีกเช่นกันนะคะ
ข้าวได้หมดเลยนะคะ เอาแต่น้ำพริกล้วนๆก็ได้นะคะ
ก็แนะนำน้ำพริกกะปิมีไข่ตานีปลาให้ครึ่งตัวเลยนะ กล่องละห้าสิบบาทเองไปอุดหนุนกันเถอะ <laughs> ขออนุญาตโปรโมทร้านแม่หน่อยนะ ลองไปชิมดูถ้าใครชิมแล้ว แล้วเป็นยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เยื้องๆร้านแม่นิวค่ะ ก็จะเป็นร้านหมูย่างนะคะ แต่มันไม่ธรรมดาค่ะทุกคนจริงๆอ่ะนิวไม่ได้คาดหวังเลย คือนิวเหมือนกับว่าอ่ะอยู่ใกล้ร้านแม่นิวก็ซื้อแค่นั้นเอง แต่ พอมากินนะ คือร้านเขาเนี่ยจะทำเป็นหมูสามชั้นนะคะ เหมือนหมูกรอบอะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ได้ไปทอด เขาไปย่าง แล้วก็มีหางหมูด้วย ซึ่งย่างเนี่ยหนังกรอบมาก ตอนแรกนิวไม่ได้คาดหวัง คือนิวเคยไปกินหมูย่างไง แล้วหนังมันเนี่ยบางส่วนมันจะเหนียว แต่ร้านนี้นะ รับประกันกรอบทุกส่วน อร่อยจริงๆ คือนิวไม่ได้คาดหวังเลย แล้วพอนิวกิน เฮ้ย อร่อย วันที่สองนิวก็ซื้ออีก วันที่สามนิวก็ซื้ออีก ร้านนี้บอกเลยว่าขายหมดเร็วมากๆทุกคน ถ้าใครไปสายเนี่ยร้านเขาปิดแล้ว ฉะนั้นก็ไปตั้งแต่ตลาดเปิดแล้วก็ไปซื้อซะ จริงๆร้านนี้อร่อยจริงๆ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ แล้วก็ไม่รู้จักด้วย ยังไม่รู้เลยว่าพี่เขาชื่ออะไร แต่ว่าอร่อยค่ะ แต่น้ำจิ้มของเขาเนี่ยก็จะเป็นรสชาติปานกลาง ไม่ได้จัดมาก เหมาะสำหรับทุกคนไง อืม ซึ่งนิวก็เข้าใจ แต่ถ้าใครอยากจะจัดกว่านั้นก็กลับไปใส่พริกที่บ้านได้ เพราะนิวเป็นคนกินรสจัดไง แค่หมูของเขาอ่ะก็อร่อยมากแล้ว อร่อยจริงๆ อยากกินอีกเลย เออ มันย่างด้วยอ่ะ มันบอกว่าเอามันออก แต่ว่าตัว เนื้อหมูข้างในมันยังชุ่มอยู่ไง แล้วหนังมันกรอบมาก เนี่ย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่นิวได้ได้ลองหางหมูย่าง คือนิวเคยกินต้มหางหมูนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหางหมูย่าง ซึ่งมันกรอบมากๆ อร่อย อืม ไปลองซะ ไปโดน อ่า ร้านต่อไปนะคะ ยำหอยนางรม ร้านนี้คนต่อคิวเยอะมากๆนะคะ ชุดละ แปดสิบ บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาก็จะยำให้เรียบร้อยนะ เครื่องครบมาก มีน้ำพริกเผา มีตะไคร้ใส่หัวหอมนะ กระถินให้ด้วยนะ ถ้าใครอยากจะได้แซ่บกว่านั้นนะ ก็ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามาด้วย ส่วนหอมเจียวเนี่ย เขาก็ตักได้ตามใจชอบ ร้านนี้นิวก็ชอบนะคะ จริงๆยำ คือนิวบอกแล้วว่านิวเป็นคนกินรสจัด ฉะนั้นยำอ่ะเขาจะยำในรสชาติที่ปานกลาง แต่พอนิวชิมแล้วอ่ะ นิวเป็นคนกินรสจัดไง นิวก็เลยไปขอน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามากินเพิ่ม มันก็จะแบบ อื้อหือ สะใจนิวมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อย ตัดด้วยกระถินหวานๆเลย อร่อยจริงๆ อยากกิน เนี่ยจริงๆอ่ะที่นิวไลฟ์ไปอ่ะมันจะมีกุ้งกุ้งฝอยทอด ซึ่งก็เป็นของชอบนิวอีก มีทั้งแบบเผ็ดแล้วก็แบบไม่เผ็ด เดี๋ยวนิวจะถ้าถ้าเป็นไปได้นะ นิวจะแปะลิงก์ที่นิวไลฟ์ไปนะคะ เพราะว่านิวพยายามแล้ว นิวไม่สามารถแปะมาในวิดีโอนี้ได้นะคะ แต่ว่ากุ้งฝอยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่นิวประทับใจ เพราะว่าช่วงนี้มันหากินยาก แล้วร้านเนี้ยเขาทำแบบกรอบเนี่ยชุดละ สามสิบบาท คือทอดซะกรอบเลยมันไม่เหนียวอ่ะ เพราะว่าผึ่งไว้สักพักบางทีมันเหนียว แต่ร้านนี้ทำแล้วกรอบอร่อย โอ้แบบคิดถึงอยากกินกุ้งฝอยทอดอีก ไส้กรอก ไส้กรอกที่ข้างในเป็นวุ้นเส้นนะ เขาก็จะทำเป็นแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด ซึ่งอันนี้นิวก็ชอบเหมือนกัน คือชอบทุกอย่าง <laughs> คือเหมือนเก็บกดไง ไม่ได้กินมานานนะ ไปกินแล้วก็รู้สึกแบบ โอ๊ย อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็ชอบ อันนี้ก็ดี อย่างเงี้ยทุกคน อ่าใกล้ๆร้านแม่นิวอีกนะคะ ก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อ คือข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เวลานิวเจอนิวต้องซื้อ คือนิวไม่ได้ค่อยชอบสาคูทานได้แต่ไม่ได้ค่อยชอบ แต่ว่าข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยชอบมาก ซึ่งร้านเนี้ยเขาก็มีข้าวเกรียบปากหม้อไส้กุ้ยช่ายแล้วก็ไส้หน่อไม้ด้วยนะคะ ก็ลองไปทานกันได้นะคะทุกคน อีกร้านหนึ่งค่ะ อยู่ใกล้ๆร้านแม่นิวอีกนะคะ ก็คือนิวก็จะกินแถวๆละแวกนั้นนะคะ ร้านเนี้ยจริงๆแล้วไม่ได้คาดหวังอีก ไม่ได้คิดว่ามันจะอร่อยอะแต่ว่าลองดูไง เพราะว่าตอนแรกจะซื้อมาให้เอมม่ากิน ร้านกระเพาะปลาค่ะ ศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัยจ้ะ
ชุดละ ห้าสิบ บาท แต่ว่าเครื่องแน่นเข้มข้น
เอากระเพาะปลาทานนี่ค่ะ
คือชิมไปยังไม่ทันได้ปรุงเลย อร่อย อร่อยมาก แนะนำ แนะนำจริงๆ ถ้าใครไปแล้วลองชิมอ่ะ ก็มาบอกได้ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง ส่วนตัวนิวนิวว่าอร่อยเลยนะ แล้วก็เครื่องแน่น ให้ไข่แบบว่าสองลูกเลยด้วยซ้ำนะ เครื่องแน่นๆ ห้าสิบ บาทเอง ไปอุดหนุนกัน
อืม กระเพาะปลาอร่อยนะ มีไข่สองฟองด้วย
จริงๆยังมีอีกหลายร้านที่นิวอยากจะทานนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เอาจริงๆนิวกินทั้งวัน ตอนเช้าก็ไปกินที่ตลาด ตอนกลางวันสายๆเงี้ย ก็ไปกินต้มเลือดหมูไปกินนู่นกินนี่มันทั้งวันแล้วอะทุกคนมันไม่สามารถแบบ <laughs> กินได้หมดทุกร้าน แต่จริงๆอะมันมีหลายร้านที่นิวอยากจะลองไม่ว่าจะเป็นผัดไทยก็น่าลองนะ กุ้งอบวุ้นเส้นก็น่าลอง หลายร้านอะอืมส้มตำอย่างเงี้ยอยากกินนะ ก็พลาดเดี๋ยวรอบหน้านะ กลับไปจะไปชิมอีกรอบหนึ่งนะ มาที่ของหวานบ้าง อันนี้ก็ต้องขอกราบอภัยอีกครั้งนะคะ ร้านวาฟเฟิลอยู่ติดกับร้านแม่นิว คือจริงๆอ่ะนิวไม่ได้โปรโมทให้เขา แต่ว่านิวชิมแล้วนิวว่าเขาทำอร่อยจริงๆ ตอนแรกอ่ะนิวนึกว่าจะเป็นวาฟเฟิลสไตล์เบลเยียมที่มันจะแป้งเหนียวๆนิดนึงอย่างนั้นนะคะ คืออย่างนั้นนิวก็ทานได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบ แต่ว่าวาฟเฟิลของร้านเนี้ยคือแป้งนุ่มแล้วเขามีไส้อยู่ข้างใน ซึ่งจริงๆมีหลายไส้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่มะพร้าว ไส้ครีม แต่ที่นิวชอบที่สุดคือไส้ครีม เพราะนิวว่ามันละมุนอ่ะ มันเหมือนกินซาลาเปาไส้ครีม เพราะว่าแป้งมันนุ่ม แต่ว่าด้วยความที่วาฟเฟิลมันจะหอมเนย หอมนมนะคะ แล้วข้างในก็จะเป็นไส้ครีม นิวชอบมากๆ อร่อยนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษร้านวาฟเฟิลด้วยนะคะ ที่นิวไม่มีภาพมา insert ให้นะคะ เพราะว่านิวนึกว่านิวจะสามารถเอาภาพจากที่นิวไลฟ์ไปได้นะคะ แต่ว่าร้านเนี้ยก็หมดเร็วอีกเหมือนกันนะคะ ทุกคนลองไปทานกันได้ อีกร้านหนึ่งที่นิวแนะนำมากๆเลยนะคะ ก็คือร้านโรตีค่ะ จะอยู่ติดกับตรงที่ทีวีจอใหญ่เลยค่ะ ที่ทานข้าวอยู่ด้านนอก แล้วก็จะมีทีวีจอใหญ่ คือก่อนที่นิวจะได้ได้มาชิมร้านเนี้ย นิวได้ยินจากหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่อยู่ในจังหวัดปทุมนะคะ เราก็จะเป็นน้องต่างๆนะคะ ที่บอกว่าร้านโรตีร้านเนี้ยอร่อยมากๆนะ ตอนแรกอ่ะนิวก็ยังไม่ได้ชิมไง วันแรกอ่ะมันมันอิ่มจริงๆ พออีกวันหนึ่งนิวก็ไปได้ชิม ได้มีโอกาสชิม เออโรตีเขาเนี่ยเริ่มต้นที่แผ่นละห้าบาทเอง เขาก็มีหลายรสด้วย แล้วสิ่งที่นิวชอบก็คือโรตีมัตตบะ เพราะว่านิวเป็นคนชอบกินโรตีมัตตบะมากๆนะคะ สมัยเนี้ยหาโรตีมัตตบะดีๆอร่อยๆอ่ะมันยากไง แต่ว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่นิวประทับใจมากๆ เพราะว่า เขาทำสดใหม่ หอมกะหรี่ แป้งข้างนอกกรอบข้างในเนี่ยไส้แน่นๆเลยอ่ะ ทานคู่กับน้ำอาจาดนะคะ อร่อยมากๆ คือพูดแล้วยังอยากจะอยากจะกินอีกอ่ะ เพราะว่านิวชอบกินโรตีมัตตบะมากๆ บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้หาโรตีมัตตบะแบบเนี้ยทานยากมากๆ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย แถมไส้เนี่ยแน่นจริงๆนะคะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ ถ้าใครไปเนี่ยแนะนำว่าให้ไปสั่งไว้ก่อนนะ แล้วก็ไปหา อะไรทานนะคะ แล้วก็พอทานเสร็จเนี่ยก็จะได้กินโรตีทันที เพราะว่าร้านเนี้ยคนต่อคิวเยอะมาก แต่ว่าไม่ต้องไปต่อคิวหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นสองคนนะ สามีภรรยานะคะ ภรรยาเป็นคนทำ ส่วนสามีเนี่ยเขาก็จะคอยเดินเสิร์ฟให้ เดินเสิร์ฟไปทั่วตลาดเลยทุกคนน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็มีน้องเล็กๆด้วยนะคะ เขาก็แบบว่าช่วยกันเลี้ยงกัน นิวว่ามันเป็นภาพที่แบบน่ารักมากๆ นิว นิวชอบ นิวชอบที่เขาช่วยกันทำมาหากิน แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยโรตีของเขาก็อร่อยแล้วก็มีคุณภาพด้วยไงทุกคนไปอุดหนุนกันนะจริงๆอร่อยจริงๆนิวยังอยากจะกินอีกเลยอีกร้านหนึ่งค่ะ ร้านโตเกียวญี่ปุ่นนะคะ จริงๆร้านเนี้ยนิวเล็งมาหลายวันแล้วเพราะนิวชอบกินโตเกียว <laughs> ชอบกินขนมอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็อิ่มทุกวันไงทุกวันมันก็อิ่มอิ่มอิ่มทีนี้วันสุดท้ายละนิวจะกลับแล้วนิวก็ไม่ได้แล้วฉันต้องลองกินร้านนี้ให้ได้นิวก็ไปกินนะคะชิ้นละสิบห้าบาทเองทุกคนซื้อสี่แถมหนึ่งนะคะแล้วก็มีหลายๆไส้ด้วยมีทั้งไส้เค็มไส้หวานไส้แฮมชีสก็แนะนำอร่อยเพราะว่านิวได้ลองนะคะแล้วก็ส่วนไส้เผือกนิวก็ชอบกินไงไส้เผือกไส้ถั่วแดงไส้ครีมอย่างเงี้ยไส้แน่นๆทะลักทะลักเลยอะอร่อยนะคะไปลองกันดูนะคะสิบห้าบาทเองไปอุดหนุนกันนะคะทุกคน ไปอีกที่หนึ่งบ้างนะคะบางคูวัดขยับไปอีกเดียวเองก็คืออยู่ละแวกนั้นละค่ะคือต้องเล่าก่อนว่าก่อนที่นิวจะกลับมาเนี่ยทั้งเพื่อนนิวก็พูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีสุกี้กับคั่วไก่อร่อยมากอยู่แถวแถวบางคูวัดพี่สาวนิวแม่นิวเวลาโทรคุยไลน์กันเนี่ยก็อ๋ออยู่ร้านนี้อยู่ร้านนี้เจ๊เคงสุกี้โบราณนะคะอยู่ตรงโค้งบางคูวัดเลยตอนแรกเหมือนเดิมไม่ได้คาดหวังแต่พอกินมันเหมือนสุกี้ในตำนานอ่ะมันเหมือนสุกี้ที่เรากินในวัยเด็กคือรสชาติกลิ่น เข้มข้นมากคือเดี๋ยวนี้มันจะหาสุกี้ที่อร่อยอ่ะยากเพราะว่าด้วยน้ำจิ้มของเขามันจะเจิ่งๆอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าสุกี้ร้านนี้มันคือสุกี้ที่เราเหมือนที่เรากินตอนเด็กๆอ่ะมันเข้มข้นนะแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ด
มันร้อน เขามีซอสสุกี้ต่างหากด้วยนะ ใส่ได้ตามใจเลย
แม่ดูหมาสิมันเลียปาก
ดีเลยเข้มข้นปลาหมึกกรอบก็แบบคุณภาพดี
แม่มากินด้วยไหม
ดูปลาหมึกก็ชิ้นแน่นๆเลยอืมดูกุ้ง
แม่นี่ของเอมม่าใช่ไหม
นี่ ใช่ค่ะ ทานได้เลยค่ะ มันร้อนนะ เองนะคะ เอานี้ของเอมม่านะ เป็นแบบของเด็ก แล้วก็ใส่แต่ปลาหมึกกรอบกับกุ้ง จริงๆอะสั่งก๋วยเตี๋ยวคั่ว แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วเขาหมดเร็วมาก ขายดีมากๆ
อร่อยอร่อยจริงๆพูดเลยว่ามันเป็นสุกี้ในวัยเด็กที่เราเคยกินแต่ว่าคั่วไก่เนี่ยไม่ได้ชิมเพราะว่าหมดเร็วมากทุกคนก็แนะนำอีกถ้าใครจะกินนะคะก็รีบไปหน่อยเพราะว่าร้านนี้ขายดีมากๆ อาซิมไหมอาซิมหมัด อะไรสักอย่าง <laughs> โอ๊ยจำไม่ได้ชื่อร้านแต่นิวจะเรียกเขาว่าอาซิม
นี่นะคะอาซิมหมัดสั่งนะอยู่ที่แถวแถวบางคูวัดจังหวัดปทุมธานีนะคะร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านประจำที่กลับมาเมืองไทยแล้วนิวต้องกิน
แนวเออเต้าทึงหวานต่างๆซึ่งอยู่ใกล้ๆกับร้านเจ๊เคงสุกี้โบราณเนี่ยนิวบอกเลยว่าร้านเนี้ยอร่อยอร่อยกว่าเจ้าดังจริงๆคือเขามีหลายเมนูมากแปดเซียนลอดช่องเครื่องนี่เพียบ หอมน้ำน้ำลำไยคือมีน้ำให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ค่ะแล้วทั้งหมดนี้ก็คือตอนที่กลับไทยทำอะไรแล้วกินอะไรบ้างนะคะก็เป็นกินแถวบ้านนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันเดี๋ยวตอนหน้านะคะก็ยังมีกลับไทยกินอะไรบ้างอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่ากลับไทยนิวไปทานอะไรกันบ้างค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปอุดหนุนน้ำพริกนะคะ
หาสุกี้ที่มันอร่อยอะยาก <laughs> เอ็มม่าสะกิดดูมาเรียบปาก คือ
มาเลียปาก
ถ้าแม่ดูอยู่นิวก็ขอ ถ้าแม่ดูอยู่ <laughs> อะไรอะร้องยังไงเพลงเนี้ยเออ